มารับหน่อย อ้า เอาอีกแล้วนะ มีแต่คนเข้าชม
กระเบนป้าหรือขายหมดแล้ว
มันบนบีแล้ว พี่ผักโดนใบแดง
โอ้ my
อุ้ย พูดช้าไปอะมันกดไปแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
โอ้ แย่เลยโทษทีนะครับโทษทีนะโอ้ไม่บอกแล้วโอ้กดไปแล้ว
เอาอีกแล้ว หนูไม่สวยเลยหัวร้อนนี่แล้ว เข้ามาก็หัวร้อนเลย ว่าตรงนั้นนะตอนที่เขา ไม่น้อย นี่อยากไปด้วยเลยยุนโด มันน่าเกลียดมากเลยหนูมีตัง มีต้นหูด้วย <laughs> เดี๋ยวหนูจะดูดลูกอม นี่หนูดูดลูกอม แต่ว่าหนูมีอันนึงแต่มีอันนึงที่ว่ามันจะไม่น่าเกลียด
โอ้ my god
เนี่ย เห็นไหม หนูคีบ ไว้อุ๊ยนู่นเขาดูนู่นเขาโดนแทงได้
ได้โดนแทงแล้วอ่ะ
กูยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อยายเลยอ่ะ
ไหน
นายจ๋าหนูโดนสนาม
สนามไหน
สนามที่ไปดูชอบทำงานนะ มาขนของน่ะ
ของอะไร
สนาม
อ๋อสยามอุ้ย
เอ๊ะ
เอาขึ้นมา
อุ้ยซอสเหรอ
สวัสดี
ซอสมาเร็ว
นี่ไงเดย์ถึงได้ใส่กางเกงตัวนี้ไง
น่ารักชิมูดเลยอือ
เข้าใจยังโดนพาไปจับไปแต่งตัว
สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลยสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
เบา จะทำงาน ลืมคุยกับพี่นักข่าวไป
ไหนหนู
ซอสกินข้าวหรือยังซอส
สวัสดีพี่นักข่าวยัง
ฉันเดี๋ยวหนูสวัสดีพี่ๆนักข่าวค่ะฉันยังไม่กินข้าวเลยเพิ่งตื่นจากที่นอน
อ่ะอืมต้องกินข้าวแล้วนะเดี๋ยวผอมอ่ะ
รอยายจ๋าหุงข้าวก่อน
โอเค
รอยายจ๋าหุงข้าว
ซอสปกติชอบทำอะไร
แต่ตอนนั้นชอบเล่นแต่ตอนนี้ชอบอยู่กับยายมากกว่า
โอเค
ทำไมถึงชอบอยู่นู่นไปอยู่กับป้าอยู่กับแม่กับพ่อเองนู่น
น้องดูด้วยก็ดูเหมือนกัน
ทุกคนฟังทุกคนฟังทุกคนฟัง เมื่อกี้คนที่เขาชน
วันพ่อดูด้วย
ป่ะ ดูเรื่อง
โอ้พ่อทำไมดุอ่ะ
ตลกให้ทำไมพ่อ
มันเฟลลมมันเฟลลมตอนนั้น
ดูเขาก็ว่า
เข้าใจ
ก็พี่อ้วนให้เข้าเองนะให้เข้ามา แล้วก็
พี่อ้วนให้เข้าแล้วก็โดนดุ
ใช่
ไม่แต่
ไร้สาระฝากบอกมันไร้สาระ
จริงนะจ๊ะ
ไปมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
จะปะไป
ว่าไงพี่
ฮัลโหลพี่หมี
เอาไอ้ซอสไปละ
ได้ไหมครับ
ไอ้ซอสเอาลงไปให้เขาปะชิ้นนึง
ตรงไหนอ่ะอ๋อหนูเห็น
เนี่ย
ขอปะแป้งหน่อยได้ไหมครับ
หน้าขาวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่คาริสปะไปแล้วไง
ประเด็นคือหลานในเรื่อง
ปะใครคุณเจิดหรือไง
คุณเจิดก็ได้ครับคุณเจิด
เจิดลงไป
คุณเจิด
เจอหลาดนะ เจอหลาด
คุณเจดคุณเจด เจดนะครับขอจับแก้มหน่อย
ยายเป็นหนึ่งนั้น
เชิญนะ
หนูเอาอุปกรณ์คืนคนนี้ก่อน
แก้มแข็งมากเลย
พี่หมี ไปดำเบาเลย
ฮะ
เรียบร้อย
หมดแล้ว
ครับ
ไม่รวยครับ
ไม่อีกรอบให้นายอยู่เฝ้าเจ๊ก่อน
ไอ้ซอสจะไปขึ้นรถเขาได้ไง
หนูเห็นเขาเต้นนะ
รถแห่เว้ยรถแห่
เขาเต้นดัน
เอา
เขาต้องเต้นเดี๋ยวเขาตกไง
เดี๋ยวก็ดูแต่มันมีไม่ทำนานหรอกยาย
หมามีเรายังไม่มาส่วนป้ายูกำลังขนของอยู่
ก็ดูทำนาน
อันนี้อะไรอ่ะโรงพยาบาลอะไรอ่ะเอ้าโรงพยาบาลแกไม่นี่หรอ
ใช่ค่ะย้ายแล้วย้ายแล้ว
อุ้ย
ที่นู่นเห็นว่าแหลกทำสยามแหลกไปหมดเลยก็เลยย้ายมานี่
พี่ไม้
กลับมาที่นี่ก็ดีนะจริงๆมันได้แบ่งแยกแบบความแหลกกันมาคือมันแยกโซนหน่อย แต่โรงพยาบาลตรงนี้น่าจะคึกคืนกว่าป่ะความรู้สึก
แล้วมันคือแล้วก็มันใหญ่ด้วย
หนูลงมาก
โหใหญ่เลยฮะใหญ่ขนาดไหน
ใช่แล้วแถม
ก็นั่นอะ
มีที่จอดรถเยอะดีอ่ะ
ใช่
พี่กินน่าทานกินข้าวหรือยัง
ก็จริงของคุณนะคุณฮาเดส
กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง นายจ๋ากินข้าวหรือยัง
มาเดี๋ยวป้าป้ายหน้าให้
ดูนี่ดูหนูให้ดูว่าหนูไปป้ายมันมานี่ดูนี่
โอ้ตายแล้ว
ยังไม่หายอีกอ่ะไอ้ซอน
ไม่ใช่ครับ
ทำไม ยังโล้นอยู่ล่ะ
หนูโดนตั้งแต่หนูมาเลยกระโดดปุ๊บหนูมาเลย
จริงเหรอโอ้โหใจร้ายจังเลยนายกคนไหนเนี่ย
ชี้คนเดิมคนเดียว
อ๋อตาถั่วใช่ไหม
ใช่
ต้อง
ตาที่มีคลิปน่ะตาที่มีคลิป
<laughs> เดี๋ยวมันก็ลงมาอีกหรอก
อุ้ย
มันชอบตามดูนะจะบอกให้มันชอบตามดูนี่
ใช่ ชอบเกาะหลังเราอ่ะ
ใช่เหรอ
รู้ไหมใช่
ห้ามแล้วไม่ได้ก่อนห้ามไม่ได้
แล้วหนูมีข้าวไหมซอส
ยายจะให้มาเมื่อกี้
โอเค
ให้มาขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกินข้าวนะ
ได้เลย โดนจัดเหรอ
ใช่ฮะ
ดื้อใน ห้ามดู ห้ามดูนะต้องพูดเสียงเบาๆหรือเปล่าฮาริกาสมอย
ขึ้นเลยคุณเจดขึ้น
ฮาริกาลูกาสมอย
เขาลืมเอ้า
เจ๊จะใส่ต่ออุ้ยเว้ย
ไม่มีใครเห็น เขาลืม
เราจะสมอยเราก็คนนึงเราสนอยเรียบร้อ
เรามาลุ้นดีกว่า
ย
จะโดนไหมเหลือหนึ่งจะโดนไหม
พี่ขึ้นรถคันนี้หรือเปล่า
เพื่อนไม่อ่านไลน์กรุ๊ปอะโทษทีฮะ
มอยก็สัมปรีกันเอาไก่ก้อยกระมงกองกองนางงางข้างซอย
อุ้ยเพลงนี้สนุกอ่ะ
เอ๊ะ
ด้วย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย เมื่อกี้ใครอ่ะใครอ่ะ
เด็กชายหมอเลดับเด็กหญิงเดรี่
ใต้เตียงต้องมาแล้วมั้ง
ใต้เตียงใครคุณครับ
ใต้เตียงคุณหมอง
อ๋อเหรอ
อืม
ไหน ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ หนูเล่นไม่ได้เหรอ
เนี่ย ข้านี่รู้จักคำว่าแอบบ่
อ๋อเหรอ แอบเหรอ เนทอนแอบนี่เอง
ว่าที่เขาพูดกันว่าหมองเลกลับไปหาให้หมองเลไปหา เลิกกับไอ้นี่ไปหา เคี้ยวเหรอ
เอาเหรอ
ใช่เหรอ
ว้า
อ้าวแล้วย่า ไม่ได้ย่าแล้วเหรอ ย่าเมลอนมา ย่าเมลอน
ไม่ได้คบกันแล้ว
นี่เขาเข้าไปนานจังอะ
มันพี่หมดนิสัยไม่ดี พี่หมดนิสัยไม่ดี นี่ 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 นิสัยไม่ดีนะ หนูไปทำให้กระจกแตกเลย เพราะพี่หมดนิสัยไม่ดี หนูกระทืบกระทืบกระทืบไปเลย
เรียบร้อย สวย
ใจร้าย
เป๊ะ เป๊ะ
ได้รูปป่ะ
คุณคาริน
เวอร์ไป
ได้รูปป่ะ
คุณคารินถ่ายแล้วเหรอ
เรียบร้อย โอ้โหอัดเป็นคลิปเลย
ไหนแล้ว
บอกเลย
เออ
ใจร้ายมากเลย
เอาได้เหรอได้เหรอ
ได้ทำไฟล์กิฟ
ทำไฟล์คลิปได้เหรออ๋อโอเคโอเค
ทำได้ดิ
มันใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้ใช่ไหม
เอาไปให้เมลอน
ใช้ได้
จะดีไหม
โอเคโอเค
ก็ได้
ไอ้แล้วถ้า
อย่าทำข่าวเลยดีกว่า
ย่าเขาร้องไห้ล่ะ
ได้ได้ได้เอาไปให้คุณเมลอน
แต่เมลอนก็แต่เมลอนบอกว่าเมื่อวานเมลอนบอกว่าเจอแบบเจอจังๆด้วยอ่ะ
อ๋อ
มันน่าจะไม่เสียหรอก
เขาบอกว่าไม่มีอะไรใช่ปะเขาเคยบอกว่าไม่มีอะไร
ใช่เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเขาก็เลิกกันแล้วนะแต่ก็แบบ
ใช่
เมลอนเห็นก็ยังเสียใจอยู่ เพิ่งเลิกกันมาแบบ
ยายหนูอยากดีหวัดดีป้าดูก่อนได้ไหม
อืม
ปฏิปดูเหรออ่ะนี่
ใช่เพราะยัง
ใช่
อ่ะอะไร
Sorry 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 sorry
อ้า มาดู
ซอสหน้าทำไมเป็นงั้นอ่ะ
นี่ค่ะ หน้าหนูทำไมอะ
ไปเราไปเราไป
ไปเลยเหรอ
ที่เขาตีกันดีกว่า
เปลี่ยนเป็นรูป
ได้
สุขุมสุขุม
ทาแล้วเป็นรูป
สุขุมวิทเหรอ
แบบหน้า
นะ
ใช่
Sorry sorry
อะไร
อ้า
sorry sorry
มาดู
ซอสหน้าทำไมเป็นงั้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ หน้าหนูทำไมอะ ขาวเหรอ
แป้งมันเปลี่ยนแล้วนะรู้เปล่า
ทำไมอะเปลี่ยน
ไปซื้อแป้งมายังอ่ะเปลี่ยนเป็นรูป
ยา
ทาแล้วเป็นรูปหัวใจแบบหน้า
ไอยูเหรอ
เอาอยากได้ ซื้อให้หน่อย ทำไมมีปืนน่ะ
5,000 เอง
ทำไมมีปืนมีดอกไม้อะ
ในตู้อ่ะในตู้อ่ะ
ตู้ไหนอะ
ไม่เห็นใช้เลยไม่เห็นทาเลย
ไหนอะทำยังไงหรือว่านะหน้าหนูมันขาวแล้ว
นั่นสิไม่รู้อ่ะเพราะว่าเป็นเองหรือเปล่ามันก็เลยไม่ทา
ฮะ ไม่ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่ยูเซีย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่ดูเชีย
บ สวัสดีครับน้องช็อตพี
สวัสดีครับ คุณ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีได้ยันมี่มา ต้องเล่น
ไม่ไม่มาเล่นคนเดียว
ต้องเล่นอีกนะไม่แต่เมื่อกี้ไปทำงานกับยายจ๋ามาแล้ว
ใช่เหรอ
แบบว่าไปตาม ไปเห็นเด็ก
แต่ไม่ไปต่ออ่ะมาทำไม
ไม่ ก็เห็นว่าดูนะยังไม่ได้สวัสดีแล้วก็นี่ด้วย
อ๋อ อะไร
เห็นเด็กชายหมอนไป ยายจ๋าถ่ายรูปเด็กชายหมอนเดย์ไง
ไม่ใช่แล้วนะ
เด็กชายหมอนเดย์ไปกับผู้หญิงคนใหม่
ทำไมเหรอ
ที่ไม่ใช่ย่ารอดนะ แล้ว
เขาเลิกกันแล้ว
ยายจ๋าจะเลยบอกว่าถ่ายรูปไว้แล้วจะส่งให้
ส่งให้ใคร
ย่ารอดไหม
เขาเลิกกันแล้วนี่
แล้วจะไม่เสียใจหรอก็เลิกแล้วเพิ่งจะเปียบนึงหรือเปล่า
รู้ปะเนี่ย อ๋อ เขาอาจจะหมดใจก่อนเลิกแล้วก็ได้ใครจะรู้ ใช่ไหมไปร้องไห้กับย่าร่อนเลย
ไม่ ทำไมต้องหมดใจ ไม่รักกันแล้วหรอ ทำไมไม่รักกันแล้ว ไม่อยากกินข้าวด้วยกันแล้วหรอ
นั่นนี่ทำไมอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ใช่ กินข้าวด้วยกันไม่อร่อยหรอกินข้าวด้วยกันก็อร่อยไม่ใช่หรอ
ถามใครดีอ่ะ น่าจะใช่ อืมกินข้าวกับเองก็ไม่อร่อยเหมือนกันเนี่ยทำยังไงดี
แอบไม่ได้ไปดูห้ามหมดใจรู้ไหม มันหมดใจไม่ได้
หมดใจได้เหมือนกันนะ
โนโน โนโน
หมดได้
ไหนน่ะตรงไหนอ่ะตรงไหนที่มาดูบอกว่ามี
อะไรอะนี่ไงตรงเนี้ย
อะไรครับเนี่ย
ไม่เห็นมี
สวัสดีครับ
แล้วเขาแป้งมันทากันยังไงอุ้ยฉันทาแป้งใครเนี่ย
สวัสดีครับ นี่ไง
อุ๊ย
อุ้ย
แก้มนุ่มจังนี่เลย
อุ๊ย ทำไมจับหน้าล่ะ
บนหัวน่ารักอ่ะ
นี่เลยปะแป้งหน่อยได้ไหมครับสวัสดีปีใหม่ไทย
น่ารักไหม สวัสดีค่ะ
น่ารักมาก
ไม่ไปเกณฑ์ทหารมาเหรอ
ขอบคุณค่ะ ใครหนูเหรอ
ใช่
ผมหนูมาแล้
ผ่านหรือเปล่าอ่ะใบแดงไหม
ว มันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่หน้าเราเหมือนไปเกณฑ์ทหารมาเลยนะ โอเคครับโทษครับ
ดู
สวัสดีปีใหม่ครับปะแป้งหน่อยแล้วกันนะครับ
ง
หนูชื่อ
ว่าไงสวัสดี
นะอยากซื้อนะอยากมีเหมือนเขามาก
ไม่มี ลุงหมดพนัน
ทำไมมันแพงจังเลยอ่ะ
คุณดาว
เดี๋ยวลุงว่าจะซื้อปืน
ซื้อปืนฉีดน้ำเหรอ
แต่เขาว่าใช้ได้3 วันเองอะ
อ่ะ
ชอบ
จริงเหรอ
ชอบ
โอ้ยมันกวงอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ
ใช่ แต่แป้งก็ดีนะ
อยากได้อะแต่ว่าแพงนะต้องขอให้มามีกับแดดอนุญาตในการใช้เงินก่อนเพราะว่ามันแพงมากไม่สามารถใช้เงินได้ตามอารมณ์
มันแพงแล้วมันแค่3 วันด้วยไงก็เลยมันจะไม่คุ้มหรือเปล่า
มันจะไม่คุ้มหรือเปล่าใช่
แต่ยิงแล้วล้มนะ
วิ ยิงแล้วล้มด้วยเหรอ
ตัวล้มเลยอ่ะโดนยิง
จริงเหรอกินขนมหน่อยซื้อขนมหน่อยลุง
หืม
ให้เงินกินขนมหน่อย ไม่มีเงินกินขนมหรอ บอเบรอนะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีปีไหนไทย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สุขี วันนี้วันดี มันแพงนะ
คือยัง ปืนฉีดน้ำอยู่
ฮะ
ใช้ไม่ได้อ่ะเนี่ย
ต้องออกใหม่หรือเปล่าหนูอยากเห็นนะแล้วในหลังนะเอาออกมาใช้ไม่ได้หรอ
อืมนี่ไงเอาออกได้
ว้า
ไม่ได้
แต่มันแพงนะ
ใช่เอาสักอันนึงดิอันนี้มันอยู่ตลอดไปนะปืนฉีดน้ำที่หลังอ่ะ
สอนหมนน่ะ ต้องสอน
ขอ ขอยายดิไป
ได้ตาหรอ
ขอ ขอ
จะโดน
ว่าไง
นายมาดูเหมือนว่ามีคนเขามีปืนฉีดน้ำด้านหน้าหนูยืนดูเขาซื้อไม่มีเลย ไปดูบอกให้โทร
ตังซื้อ
ให้ยายจับไปซื้อให้หน่อย
เป๋าอะไร
กระเป๋า423 <laughs> ได้จริงด้วย
ยายให้อะไร
แดนให้เงินมาซื้อปืน มันได้
ซื้อปืนเหรอปืนไหนอ่ะ
แค่ปืนหรือเปล่าอ่ะ มันไม่เห็นขึ้นให้ซื้อเลยโอนมาเมื่อดีเลย
ยายโอนมายัง โอนมาเท่าไหร่ยายโอนมาเท่าไหร่
ได้โทรมา ถ้าโดยาย <laughs> ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ได้แล้วได้เงินแล้วขอบคุณค่ะ ได้20,000อ่ะไปดู อันไหนอ่ะอยากได้แบบไปดูดิเรา
อยากได้แบบไหนอะแบบที่ฉีดได้หรือไม่ได้อะ
เอาแบบไม่หายอ่ะให้มันอยู่ตลอด
ก็
อัน
อันที่เป็นอันใหญ่ๆอะ
ไหน
อันนี้ให้อันนึงปืนฉีดน้ำติดหลังอะที่มันจะอยู่ตลอดตลอดอะ
ติดร้านอยู่ขอบคุณค่ะ มาดูก็ให้เงิน ได้ จำนวนหนึ่งใช่ไหม ทำไม ฮะ ยายจ๋าใจดีมากต้องรักยายจ๋ามาดูให้ คือ ติดหลังฉีดไม่ได้นะ อันไหนอ่ะ อันไหนอ่ะ
แล้วตังค์มันเอาไปไว้ไหนหมดอะไอซอสอะ
นี่ อันนี้ เดี๋ยวซื้อของยายจ๋าให้ฉีดน้ำสอนมือ ได้ครบเลย ได้ครบเลย อันนี้ยายจ๋าอัน นี้อีกหนึ่งอัน
ให้มาเท่าไหร่อะเมื่อกี้เนี้ย
แล้วก็โดดใช้ ดูฉีดน้ำ
645,760
เดี๋ยวเรายิงทำไมอ่ะ
โคตรคม
หืม
ไหนนะมันปิ้ว
กดยิงอ่ะเอาใส่ช่องแล้วก็กดยิงเห็นไหมต้องไปตรงนี้ไม่มีน้ำอ่ะต้องเป็นที่อื่นถ้ายิงแล้วมันจะล้มอ่ะ
อ่ะ ปุ่ม โอ๊ย จีนวะ ต้องเลงหรือเปล่า ทำไมหนูยิงโอ๊ยนี่ไง นี่ ยิงไม่โดนเลย ทำไมดูไม่เห็นหนู โอ๊ย
นี่
น้ำแดง โอ๊ย เธอทำงานอยู่หรือเปล่ายิงได้ห้าม
ว่ายังไง ซอสพริก
หมดไหมพี่ซื้อหมดไหมนั่นอ่ะ
เนี่ยรอบนี้หมดรอบนี้หมด
แล้วองุ่นนะครับ
องุ่นเดี๋ยวค่อยก็ได้
โอเค
หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปซอสไปสภา
ข่าวดีครับขนของตู้หมดแล้วเหลือแต่องุ่น
ต้องกดเก็บ
เหลือองุ่น 3ช่องอะครับ
มาดูมันต้องกดเก็บด้วยหรือเปล่าหรือไม่ต้อง
กด ก็ถือได้ตลอดนะ
<laughs> แต่มันไม่เจ็บนะ
ใช่หรอ มันล้มเฉยๆหรือเปล่า
ใช่ ใช่มันไม่ต้องเจ็บ
เดี๋ยวเอารถนี้ไปเก็บก่อนเอารถ อ้าวใครเอารถสภา
ไปด้วยไปเก็บด้วย
ไม่นี่ไงรถสภาอยู่ตรงโน้นอ่ะ
สีดำรถหรู
เรียบร้อย มีค่ะ 19 18 17 มีหมดอ่ะ
เปิดแอร์เนี่ยสุดเลยเปิดแอร์สุด
เปิดแอร์สุดอ่ะ
ร้อน ใช่
รถไม่มีแอร์ดีคันนะแอร์มันพัง
เอารถดูมีแอร์รถได้จ่ายยังแอร์แบบฟูเลยนะ
ฟู่เลยเหรอพัดลมหรือเปล่าแอร์พัดลม
ใช่ <laughs> น่าจะแอร์พังเลยเปิดแต่เสียงพัดลมฟู โอ้
คนเยอะจัง
อะไร ทำไมนะ
แก๊งอะไรอะดูสิ
สีแดงนะ แม่ทานี้หรือเปล่าใช่ นี่ดูท่าตดปุ๋ง
อันนี้บวกต่อนะครับงั้นผมบวกต่อเลยนะ
โอเคครับได้ครับได้ครับ
ฉีดน้ำพี่ได้หรือเปล่า
ได้เลย
อย่าเพิ่งเขามีเรื่องกันอยู่อะซอส
มีอะไรเปล่าครับ
กวนเขา เดี๋ยวไปเบิกรถ
หนูฉีดน้ำได้หรือเปล่า
มี590
นี่ดู
ส่งเลยครับ
คุณชูคีม
โอ้
ครับ
นี่ ได้ซื้อ
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
ชูครีมที่ไหนไม่ใช่ชู
ฉีดไม่ได้ ไม่พังเขานะไม่พัง
เดี๋ยวมันวุ่นวาย
ออกก่อนออก ปุ้งเหม็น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  ปุ้งเหม็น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 
แล้วทำไมหนูซื้อมา2 อันเลยอะหนูรวยขนาดนั้นเลยหรือ
ไม่แต่ทีแรกหนูจะซื้อแล้วป้าดูบอกให้ขอยายแล้วพอแป๊บนึงป้าดูจะบอกว่า ถ้าอยากได้แบบไหนถ้าแบบติดหลังแบบเนี้ยมันติดตลอดแต่ว่าถ้าแบบฉีดน้ำมันก็เล่นได้3 วันหนูได้บอกอยากเอาแบบที่ยายให้อย่างเดียวติดหลังแต่ป้ายูจะให้เงินมาอีกก้อนหนึ่ง เลยให้เล่น
พ่อยูก็ให้
ใช่ให้พร้อมกันเลยแล้วบอกว่าซื้อเลยอีกอันหนึ่งหนูเลยมีเล่นแต่เมื่อกี้หนูจะไปฉีดพวกเขาไปดูบอกไม่ได้
ใครเป็นคนรับเงินครับรถที่ส่งกับผม
เขามีเรื่องอยู่นะสีแดง ไปขอฉีดไม่ได้
ยืนบนรถนะ
ซอสที่มันเกิดมันดีจริงๆไม่ได้มีพ่อแม่ดีนะ
จริง
ครอบครัวดี
เดี๋ยวมันไปวุ่นวายกับที่เขาขาย
พ่อไม่มีพ่อโบเบ พ่อไม่มีรอยไม่มีอะไรสักอย่าง
พ่อ กับแม่นี่แม่จะบอกว่าแม่เองก็รวยนะจะบอกให้
ใช่แต่มามีก็ให้เงินแต่พ่อไม่เคยให้เลย พ่อยังไม่ให้เลย จริงของ
พ่อชีวิตเปลี่ยนในซอส
เจ๊
ถามเขาดิ
แต่ว่าดีนะ มีเนี่ยเดี๋ยวมีบ้านโตบ้านคารุหาสเนี่ยคารุหาสของยายจ๋า กับป้าดูวันวันนึงได้นั่งรถหรูสองคันรถป้ายูแต่รถยายจ๋าแต่ป้ายูบอกว่ารถยายไม่มีแอร์เป็นพัดลมนะป้ายูบอกหนูนะ
เราก็รถคันเดียวกันไอยูนินทาหมาม้าเหรอ ฮะไอถึงที่
ฉี
ใช่ซอสเหรอครับ
ได้ ก็มาดูบอกว่า
มากกว่าอยู่แล้ว
รถนายจ๋าเป็นพัดลมแรงแบบ
ใช่หรอ
พัดลมฟู
ซอสเองหรือเปล่า
หนูใช่หนูบอกว่าทำไมรถไปอยู่ไม่แอร์ไม่แรงเหมือนรถยายจ๋า
อ้าวใครพูดอ้าวอ้าวใครพูดอ้าว
หนูก็ได้บอกว่ารถยายจ๋าแอร์แรงจะตายแล้วไปดูก็เลยพูดว่า ไม่ใช่แอร์แล้วพัดลม <laughs> บอกว่ามันเป็นพัดลมมันไม่ใช่แอร์
อ๋อจริงเหรอยูว่ารถหมาม้าเก่าขนาดนั้นเลย
ร้านรถให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ทำงานดีกว่า
ล้างรถล้างรถ
มายิงหนึ่งได้ถึงสาม
ฟู หนูได้ยิงหนึ่งคนแล้วโอ้ย เปียกเลยหนูเปียกชุด หนูเปียกชุดอุ้ยหนูโรมเอง โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ยิงทันทีนูน เอาอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ย น่ารักนี่แน่ นี่ นี่ อุ้ยไม่โดน
ไปคุณเดชคุณเดชไปคุณเดชคุณเดช
ทำหรือว่า
ไปแล้วเหรอ
คุณเดช
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปด้วย
เร็วเร็วเร็ว เจขึ้นรถ
ใช้ขีดเส้นเอาก็ได้ไม่ต้องติ๊กถูก
เอ้า
ถ้ามันเยอะ
ทำไมคันนู้นขอไปดูสิ คนไทย ทำไมเปลี่ยนคันหรอ นัดข่าวเปลี่ยนทัน มาดูไปเที่ยวกันได้จ๋านะ
คุณเจเปลี่ยนคันฮัลโหล
ไปเลยไปเลย
อุ้ยไม่เอาไม่คนนี้
ไม่ทันแล้วเร็วเร็ว
โอ้ยหนูขึ้นไม่ไหว หนูขึ้นไม่ไหว ไหวแล้ว
เป็นลมอ่ะ
เออไม่หนูตัวเปียกก็เลยดึงประตูไม่ขึ้น
แฟชั่นหมดเลย พี่หนูไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลยอย่างไอ้20,000ตรงข้างหลังอย่างพวงมาลัยอย่างตรงหัว
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn.
ว่าไง
ขึ้นรถทำไมอ่ะ
มันดูมองว่ามีคนเขามีปืนฉีดน้ำด้านหน้า หนูยืนดูเขาซื้อไม่มีเลย
ไม่มีตังค์ซื้อ
ดูบอกให้ยายจับไปซื้อให้หน่อย
ได้กระเป๋าอะไร
กระเป๋า423
Wow.
ฮัลโหลซื้อที่มันเป็นปืนฉีดน้ำไม่ใช่ปืนติดหลังนะ อ่านดีๆ มันจะเขียนว่าปืนฉีดน้ำไม่ใช่ปืนฉีดน้ำติดหลังอ่ะ แค่นั้นแหละ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วได้เงินแล้ว
ซื้อผิดซะบ้าง คนในครอบครัวเนาะ แต่ขออะไรหนูก็ให้ทั้งนั้นอ่ะถ้ามันไม่มากจนเกินตัว